้าน้านับซนี่ว่าได้ตัดคะแนนเลยนี่อันอ่าลเงินไม่ให้แล้วก็น้องก,ก็ส้่เครื่องนุง่งแดงพอแม่ว่ามีกับสี่อพอแม่อล้วเนอะสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับกบสูซ่องบาลีอีกเส้นเก่าเส้นเคยเนาะืัอนี้เขาจะได้เดินทางเมื่อ,อที่บานเวียงพัฒนาก็คือเป็นบานของอท่ามัวเทิงปอท่อเนาะผู้ที่เพิ่น อยากจะบวชเนาะก็คือการบวชของท้ามวมเทึงปทอนเขาได้กักเก็บเอกสารทางของการที่เกี่ยวข้องเพื่อว่าจะเรียนเอกสารเรียบร้อยแล้วก็เขาจึงจะให้ท้ามวมเทึงปทอนนี่บวชเนาะก็คืออาจจะเป็นภาคเรียนสองน่าจะได้บวชตามที่แผนเขาวางไว้เพราะว่าให้เขาเจ้าซิงภาคเรียนหนึ่งกอนเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเดือนสิบสองแล้วก็ม่อม่ เสียงแล้วล่ะภาคยันหนึ่งก็คือตามเที่ยวคิดก็คือว่ายากให้ลาวันบวชแล้วก็ง่ายหุงเฮียนพ้อแล้วก็ไปเฮียนอยู่บอลที่ว่าไก่กับบัตรเนาะอ่าเขาก็ได้กล้าเก็บเอกสารเป็นเที่ยวพ่อแต่ว่าเหตุผลเที่ยวจะเมื่อในมือนี่ก็คือเขาจะเอาเงินเมื่อมอบไปกับเท่ามัวเทิงปอโทไว้ซื้อเสือ้อผ้าแล้วก็เอาไว้ใส่ใจภายในหุงเรียนก็คือมีผูใจบุญนนัส่งมากเนาะ คนยากเอาเงินหันมอไปกับทาวมวเทิงไว้ใจอ,อยู่ในหงเฮียนนะเนาะโอเคเราออกเดินทางกันเลยเนาะพี่น้นอ,อ,องก่อนระยะทางไกลเติบสำหรับบา้านทาวมวเทิงปอทเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ได้เดินทางมาหัวตะเกียนของทชาวมัวเทิงปอท่อเป็นเที่ยวอ่ะสบายดีกันไหมสบายดีสบายดีนั่งไหมนั่งไหมนั่งตาเราเป็นยังพ่อแม่อยู่บ่ผมพออายุพออายุแม่เด้แม่ป่วยอายุแล้วยุใส่พ่อพ่อพ่อมเนี่ยอ่าะกระตืนรือร้นเลยกระเจิ้มตะกุกตะกอนสบายดีพ่อสบายดีผ้ากันเหตุยังอยู่นี่ หน้าพ่าให้กันไม่ได้เห็ดยางเลยอ่าไม่เห็ดยางพินาถ้ามีก็ได้พอถึงนั้นมืดอ่ามืดไปกงเฮียนบอกมอเถิงมาเอิงไปเออไปเนาะเจ้าต้องมาด้วยเชียวหรือว่าเจ้าเชียวเจ้าไปโอ้เชียวเจ้าไปเออเออว่าต้องมาอื้อเลยเนี่เป็นนักเฮียนเนาะอ่าต้องว่าว่าเจ้าจะเนี่อ่าแต่เทียมาก็เห็นพอเนาะ อ่าชีพอะไรเหตุไทยนะพ่อเนาะเหตุไทยเพื่อนเพื่อนไอ้เกี่ยมจะแปลง่ยนขึ้นไดเพื่อนน่ะเพื่อนนี่เกี่ยมจะเปลี่ยนแปลงขึ้นนะบอกเกียม์แล้วที่ย่ังคนบดายอันเลยอ่าเกี่ยมแล้วเนาะอ่าเกี่ยมก็ดีใจแล้วเป็นไดลูกชายเขาได้เขาเฮียนดีใจบ่ดีใจเนาะ เขาคลิปเราทิฟนี่โอเคเดียวนี่นะโอเคเนาะไปได้เนาะอ่าอ่าเป็นอะไรเรื่องเขาจะบวชอันพ่อแม่ก็ให้บวชบ่หายบวชอ่ะเนาะบวชเนาะเดี๋ยวนี้ฮั่นเดี๋ยวนี้อ่ายไปแลนเอกสารแล้วเออขึ้นหนาวใช่หนาวไหมเนะเอาน้ำมาเอาน้ำมาเออหนาวเนาะคือบุญคงเคร่งยัยใช่ บุกน้องบุมีดิเออบุมีมีแต่สงสามเนี่ยว่าเจ้าบุมีสิบยต้องว่าเออเออเด้อเด้อสิเล่นเนาะเล็บบวชเนาะอยากบวชเนาะอย่าเอออน่าเดี๋ยวนี้อาอแลนเอกสารแล้วมีเต้มือหนาเจ้าเอกสารไหมน้องแคทเน้วอาจจะเป็นพักยคนหนาใครบวชเนาะจ้าะอันถ้าเขาถ้าเขาเสียงยู่นี่ก่อนเสียงหงเย่เราแล้วหงเย่พักสองเขาจึงใหายไปพุ่นเลย เนาะได้ยดออเห็นนั่นนั่นเนาะอืมก็เขาก็ได้เตรียมเอกสารเรียบร้อยนะอยากได้เครื่องไม้บอ่อยาไยกได้อยากได้บ่มีเครื่องใหญ่นุ่งดิเออเกือบรู้จะได้เกือบหน่อยจะนี่โอเคแล้วเนาะอ <laughs> โอ้บ่าของหนาวเนี่ยนุ่งเสียสั่นเนี่ยกราบน้ำเนาะอ่าไปน้ำมาไอ้ยากได้เครื่องไม้ไอ้มีเงินมาให้มือนีหน่ะ ดีใจบ่ขอบใจดีใจบ่ดีใจ1 2อ่าเฮาจะเอาเงินให้ท้าวมัวเถึงปอท่อเพิ่นนับเบิ่งเนาะว่าจะนับได้หรือบ่นักเรียนเฮานี่เนาะเอ้าขอบใจอ่าๆๆนับเบิ่งเด้อมีเท่าใดนักเรียนเฮา40000 5000 นับมันเถื่อนเลยถ้าได้แท้ๆนับเบิกเป็นใบไว้หนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนห้าแสนเนาะฐาถ้านนับเซ็นนี้ว่าได้ตัดคะแนนเลยนี่อันแอาเงินมาให้แล้วก็น้องก็ซื้อเครื่องนุ่งแดงพ่อแม่บ่ามีก็ซื้อให้พ่อแม่แล้วเนาะอันซื้อเครื่องนันมนย้ำนิ้วนเข่าหนาวแล้วเนี่ซื้อเครื่องเสียกันหนาวหันนุ่งเนาะแล้วก็เอาไว้ไปใช้ในพงเนี้เลย บางทีเพิ่นเก็บเงินอันนี้นั่นเล็กๆก็หน้อยก็เสียไปนะเจ้ะอายเอามาให้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมากเลยดีใจเนาะดีใจอ่ขอบใจเพิ่นได้เอาขอบใจอ่าขอบใจหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเด้อ่าอาปอขอบใจเพิ่นนะขอบใจหรออ่าก็คือเงินเที่ยวมานี่แม่นผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศออสเตรเลียเพิ่นออสเตรียแม่นแหละก็คือซื้อเพิ่นนั่นซื้อเอื้อยบี เสอ้อวอีเจ้าเพื่อนนัน่นฝากเงินมาให้น้องไว้ไปห้องทำงานแล้วก็ซื้อเสียกันานาซื้อ,อยังไรแต่ว่าเงินบวชเงินอย่างเข้ากับมีเรียบร้อยแล้วถ่าเยเต้านน้องเสียงห้องงานทั้งนี้แล้วก็เราจะเอาเอกสารมาเขียนแล้วก็บวชแล้วก็ย้ายห้องงานไปเขาพูดเลยเจ้าถ้าวันศุกร์บวชแถวเลยบวชแถวโอเคใช่ไหมห้องงานซองนี่ได้บวชเลยถ่ายเสียงทั้งนี้กันเนาะจ้าเเสียงเรา าาาาขายนายขายนายองค์เรียนมันบริษัทเขาจะบรต่อเนื่องแนี่ยเนี่ยแมนแหละเป็นอะไรก็มีผู้สนับสนุนก่อนน้องก็ต่างใจเฮียนเนอะ,ะต่างใจเฮียนมันเก่งเลยให้ให้สมกับเขาอันหักเขาแพงเขายากโสมเงินใหม่เฮาเฮียนหันเนอะก็ <c oughs> ดีใจเนาะ ดีใจไล่พ่อก็เบิ้งกะารียมแปลงหอแปลงเฮือนขึ้นนะพ่อนะบางทีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยมาอีกเขาก็จะช่วยเนาะสภาเพื่อนของพ่อเนาะที่นอนออเียยนน้ก็คือเนาะถ้าหากผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากสมทบในการสั่งเฮือนเพิ่นอีกก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้เนาะทางเฟสทางไลน์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะค่ะคือเฮือนของท่าวโมเทอง์ปทก็อยู่วันนี้ละ บอลเขามาตอนทับน oh, ี้ทับนี uh, uh, uh ้ถ huh. uh, ึงโอ้หนาวเทนหนาวว่าหมดถึงเอารถที่เมื่อคืนบินบ่อฮอนเละบรรยากาศแรงๆน้องมีงัวบ่เพื่อนมีงัวบ่มีอ้อมตัวนี้ก่อนแม่นะซื้อไม้อ่ะหรือว่อะไรตัวตุ๊กาอ้อมแม่พ่อแม่ของคอยซื่อหน้าบนแม่บอซื้อได้ตัวนี้นะอ่อมีตัวหนึ่งยุคฮันนองตัวหนึ่งยูคฮันเตอรสองตัวอยู่อันยุป่าอ่อยุป่าเขาเนาะมีสองตัวน่ะทั้งหมดเนาะ สี่ตัวเออสามตัวเออสามตัวเนาะเอาตัวนี้มาขายนี่เอามาขายอันนี้น่ะขายไปแปลี่ยนขึ้นกันดิมามากินบุญเออมาลินบุญกินเจียก็นาะมอมมอแล้วเนาะเนี่ยไอวะไม่ต้องวะเออไหนวะเจ้าเจ้าใช่ไหมกะเออาไม่ต้องลืมแม่นักเรีคน่ะเดินผ่านเนาะกะโอเคเนาะไปสั่นเท้าก็จะได้ กับขอกับเพื่อนก่อนลาน้องไปก่อนเนอะเพาะฉะนั่นโอกาสหนะ้าค่อยพบกันเนาะจ้ะอ่ะถาถ่ายามบวชยามอย่างหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฟังมาอีกก็อ้ายค่อยเอมามาอีกเนอะอเพราะฉะนั่นก็อ้ายจะกลับวันเอาสบายดีเพื่อนสบายดีสบายดีป้องอ่อจ้าก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นในการมอบเงินให้กับท้าวมัวเทิงปปโ่้เอาไว้ให้ล่าวันไว้ซื้อ เสียกันนาวเนาะเพราะวา่าช่วงนี้ก็นนาวแห้งแล้วอีกอย่างก็ให้ล่าไวไ้ไปห้องข้งมงเฮียนเนาะเวลามีการเก,เก็บเงินเล็กๆน้อยก็ให้ได้มอีออกน้ำเพลินท่านเนาะกัเนาะคุณย้ายใ,ใจบุญของเที่ทฝากเงินมาในมือนี้ ก็คือทางเอื้อยวีอยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะก็ะขอต้องขอขวามมุครับใจที่เพื่อนไว้บ้างใจให้เขาเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เพื่อนอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยกิดเจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮากาจะเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องความมุ่งคบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบาวลี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะก็คอมเมนต์ เป็นกำลังใจใกันคือเก้าเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปส่วน่าจะเป็นคลิปใดและยูไซก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันคือเก้าเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจ